โค้ชไฮพาร์ทหยอดคำหวานเกมรุกปังขึ้นเพราะโมเมชี้อนาคต IBK ที่ได้พรพรรณไปพัฒนาขึ้นแน่ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 ซึ่งไฮพาสต้นสังกัดของโมเมธนัชชาสุขสดพลิกพ่าย GS Caltex 2-3 เซต 25-16 25-17 17-25 21-25 และ 11-15 และ 11-15 เก็บเพิ่มเป็น 6 คะแนนขยับขึ้นไปรั้งอันดับ 5 ขณะที่ GS Caltex มีเพิ่มเป็น 13 คะแนนรั้งอันดับ 2 เหมือนเดิม หลังจบเกมคิมจองมินเฮดโค้ชของทีมไฮพาสเปิดเผยว่านักกีฬาเราทำงานหนักมากในเซตแรกและเซต 2 ไม่ใช่ว่าเราทำได้ดีแต่คู่ต่อสู้ของเราทำได้ไม่ดีตอนแรกผมคิดว่าเราจะชนะภายในเซตที่ 3-4 แต่เราก็ทำไม่ได้เรื่องที่ประท้วงคำตัดสินในช่วงเซตที่ 4 และ 5 โค้ชกล่าวว่าผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่ผมเห็นแตกต่างจากที่พวกเขาเห็นหรือเปล่าแต่ผมไม่อยากพูดอะไรมากเพราะเกมมันจบไปแล้วส่วนเรื่องที่ลียุนจองเซตเตอร์และธนัชชาทำผลงานไม่ดีในช่วงครึ่งหลังของเกมโค้ชกล่าวว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพลดลงเล็กน้อยปริมาณการฝึกของทั้งคู่มีน้อยลงเพื่อจัดการกับอาการของพวกเขาผมคิดว่ามันคงจะโอเคขึ้นเมื่อสภาพร่างกายของพวกเธอดีขึ้นผมคิดว่าเกมรุกของเราดีขึ้นตั้งแต่โควต้าเอเชียเข้ามาเล่นในกรณีของ IBK เนื่องจากพวกเขาได้พรพรรณ เกิดปราชญ์ไปพวกเขาจะกลายเป็นทีมที่ดีขึ้นในอนาคตส่วนเรามีความกังวลเรื่องสภาพร่างกายของธนัชชาสำหรับโมเมธนัชชาสุขสดในเกมนี้เธอทำได้มากถึง 20 คะแนนเป็นรองเพียง top score ของทีมอย่างวานยาบูกิลิสที่ทำได้ 36 คะแนนโปรแกรมต่อไปไฮพาสของโมเมธนัชชาสุขสดมีคิวลงสนามพบกับ IBK Antos ของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทยในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14 นาฬิกาขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ตอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ